ย่างตลาดได้เห็ดละโงก เมนูอาหารวันนี้ เย็นนี้ แกงเห็ดละโงก ใส่ผักติ้ว ใส่ผักอิตู่ เห็ดละโงกซื้อมา เตรียมตัวล้าง น้ำเปล่า สะอาดสะอาด น้ำกินน้ำดื่มนะครับ ยายตกใจซื้อเห็ด 120 บ่แพงดอก หม่องอื่นเขาขาย 200 พู้น มื้อนี้ล่ะยายสิได้กินแกงเห็ดละโงกแซ่บๆ สูตรพิเศษ สูตรหลานยาย
โอ้ย มีหมู่คือตะกี้เด้
แต่ก่อนเขาไปเก็บอยู่ไสยาย
เก็บอยู่พู้น
ป่าใด
ทางอิหยัง
ทางใดล่ะ คิดเบิ่ง
ไปทางใดดอก
เดี๋ยวสิไปนำหาคอนเทนต์
ไปทาง ยายก็หลงแล้วแหละ
ไปทางไหน เอาลองคิดดีๆ สิ เอาเวลาคิด ปิดไว้บ่ได้
ไปลาวเฮา
ตอนนี้ผมก็จะ
ทางลาวเฮา
ล้างดินออกจากเห็ด เห็ดละโงกมันสิมีถุงเท้า เอิ้นว่าถุงหยังเกาะ ถุงดอก ถุงดอก
เอาเกลือใส่
คุ้ม
อันนี้ก็จะล้าง
ศาลเจ้าปู่ออกบางส่วนนะครับ
ล้างเอาดินตรงนี้ออก
ก่อสร้างโรงพยาบาลสถานมีโครงการปรับปรุง
พอล้างตัวนี้เสร็จ
ศาลเจ้าปู่
พอมันสะอาดเสร็จปุ๊บ ก็เอาใส่อีกกะละมังหนึ่ง รอบหนึ่ง
พี่น้องเฮาเคารพนับถือผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ท่านใดสิไปร่วมบวงสรวง
อาจจะมีซาวด์แทรกมา
ตอนเช้า 6 โมงเช้านะครับ เพราะว่าทางโรงพยาบาลขุนหาญได้แจ้งทางผู้ใหญ่ทราบ มีพิธีบวงสรวง
ขัดเห็ดให้สะอาด อันนี้คือสะอาดแล้ว พร้อมจะเอาไปแกง ขัด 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 แล้วก็จะสับ สับ สับ เห็ดดอกใหญ่ ให้พอดีคำ เวลาแกงเสร็จ เวลาจะกิน เห็ดดอกใหญ่ก็จะสับให้มันเล็กลง หั่นๆ นั่นแหละครับ โอเค หลังจากที่ ล้างเห็ดละโงก ปาดตัด เรียบร้อยแล้ว มาดูเครื่องปรุงกัน พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้แล้วแต่ตามชอบ ตำใส่กับกระเทียม หัวหอม เอาไว้ใส่ในตอน ต้มน้ำซุป กับตะไคร้ ส่วน ผัก นั่นก็ แมงลักผักอีตู ใส่พร้อมกับ ผักติ้วนะครับภาษาอีสานเรียกผักติ้ว แล้วก็เหมือนเดิม น้ำปลาร้าซดำ เอาใส่โลไว้ขวดหาไม่เจอแล้ว ก็จะได้เป็นภาพรวมแบบนี้ เครื่องปรุงมีแค่นี้ ที่เหลือไปดำเนินการ ตำพริกกับ พริกสดกับกระเทียมกับหอมหัวใหญ่ ตำลงไป มันโดดออกมันยังไม่ตาย ตำเครื่องแกง ใส่กระทะต้มน้ำซุปนะครับ จะได้เป็นซุปเห็ดภาษาไทยแกงเห็ดภาษาอีสาน เห็ดละโงก ภาษา กลางภาษาไทยเรียกเห็ดอะไรไม่รู้ แล้วก็ใส่เห็ดลงไป แล้วก็ต้มให้มันสุกนะครับ พอน้ำซุปเดือดแล้วก็น้ำแกงเดือดแล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าต่อ ไปก็จะใส่ผักอีตูหรือแมงลัก แล้วก็ผักติ้ว ให้มันหอมๆแต่ว่าตอนนี้ก็หอมสุดยอดสุดๆแล้ว แกงเห็ดละโงก คนคนคน เละก็ช่างมันนะครับยังไงมันก็แซ่บอยู่แล้ว โอ้ย หอมเตะจมูกเลย
สดร้อน
แซ่บ